2 ดาวยกนี้จะได้3 ดาวไม่ดู
ขยับมา ยอดโพธิ์ทองพยายามจะเบียดแล้วครับแม่พยายามจะเร่งออกอาวุธครับชวนทางดาวเด่นนั้นออกอาวุธโอ้ซ้ายทีขวาทีคนละดอกคนละทีมาศอกมาเจอศอกสวน
เอาละครับต่างคนต่างได้ต่างคนต่างโดนมา ชนชนชน
เอาเข้ามาเข้าสวนศอกมาศอกสวนโอ้หมัดมาหมัดสวนแลกกันโอ้มันจริงๆครับ นี่แหละครับ โอ้ย วงใน ล็อกได้ล็อกได้ตีด้วยเข่าขวาตีด้วยเข่าซ้าย
โอ้โห โอ้ยเต็มหน้าท้องแข้ง แข้งของดาวเด่นเมื่อกี้
โอ้โหเอาละครับแม่บริเวณน่าจะบริเวณโหนกแก้ม เหนือคิ้วซ้ายของดาวเด่นนั้นปูดขึ้นมาแล้วก็พิษศอกขวาของนี่ เอาละครับคนละดอกคนละที
มะนาวผ่าซีกไปแล้วไปแปะไว้ที่โหนกแก้มอ่ะมาดู
โอ้ หายใจทางผิวหนังหรือเปล่าครับเด็กสองคนนี้
ดูแล้วเลยยัง กำลังเหลือเฟือครับ
โอ้ยเก่งเจอเก่งครับ โหดเจอโหด เกลือจิ้มเกลือเบียดเข้ามาปักด้วยศอกซ้ายสวนครับดาวเด่นเอาแล้วครับนี่ครับทางฝั่งของ ยอดโพธิ์ทองก็ไม่สนครับ
รู้แต่ว่าสนุกมัน
โอ้ครับ โอ้โห
เด็กสองคนนี่แม่
อนาคตยอดมวยทั้งคู่ครับอนาคตยอดมวยทั้งคู่จำไว้เลยครับจำชื่อไว้เลยครับ
ดูการจับการของการออกอาวุธ ยืนใกล้ๆครับ เท้าชนเท้าอย่างนี้โอ้เบื่อท่วง
โอ้โห เอาละครับตีตีตีเข่ามาแล้วครับตีคนละดอกคนละที ล็อกในได้ตี โอ้โหเอา มา โอ้โหตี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 
โอ้โห สะใจสะใจคุณนายผู้ว่าหรือเปล่าอย่างนี้
โอ้โหดูครับ
ดูจับ
ตี
ดิ้นไม่หลุด
ตีโอ้
เกือบ ให้กันครับ โอ้
โหครับ
เปลี่ยนเอวครับ เข็มขัดเปลี่ยนเอว โดยเฉพาะมวยรุ่นนี้จำเอาไว้นะ
ครับไม่เสียหายแล้วครับ
ฝึกฝนเอาไว้นะครับ
โอ้ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยม